สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับช่องแพรรี่สไลเดอร์ วันนี้ก็จะพบกับน้องๆเลย นี่ แอบมองดู อยู่ นี่ไงน่ารักไหมฮะ ไอ้น้องทำกล้องร้อน อ่ะอ่ะอ่ะน้องจับของทำไม มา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  น้องไปไหนแล้ว ทุกคน กลัวตกฮะ ปุ้งปุ้งปุ้ง ไม่ได้เลยทุกคน อ้าว เฮ้ยไปไหนเนี่ย จะเอง โอเคไม่เอาไม่ลงฮะไม่ลงไม่ลงไม่ลงตกใจหมดเลยน้องๆน้องๆทุกหลาย แน่เยี่ยมช่างเลย ดูดูมองใหญ่เลย มองใหญ่เลยนี่ดูดิ ดู ดูดูดูตื่นเต้นใหญ่เลย นี่ดูแก้มต้อยเจ้า น่ารักไหมฮะ ก็น่ารักนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ น่ารักว้าว ดูน้องสิบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ